แซงซ้ายแซงขวาครับผม
เนี่ยเขานึกว่าพิการอีกอะ
สักที ถึงขั้นหลังหักเลยนะถ่ายกันท่ามกลางสายฝน
100 กว่าคันหรือเปล่า
คือตอนนี้ข้างหลังกำลังถ่ายทำวิดีโอนะครับผม ส่วนผมเนี่ย ก็คงไม่ได้ไปอยู่ในขบวนเขาหรอกนะ เป็นรถที่นี่
เดี๋ยว
<laughs> รถไถทำรถไถทำนี่ไงตากล้องพิงหลังอยู่เห็นไหม ไปครับ นำขบวนต่อ รอดูคลิปสวยๆได้เลยครับผม จากเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ไปถ่ายที่สังขะ ตอนนี้ยังสวย แซงซ้ายแซงขวาครับผม เป็นไงเป็นไง เสียงอย่างลั่น คอมเมนต์ที่บอกว่าอยากได้ยินเสียงท่อฮาเล่นี่ไง จากไกลเลยไหม ผม หลังจากที่เมื่อกี้ขับมาก็นู่นเลยตากล้องอยู่นู่นกำลัง วางแผนเซตฉากถ่ายทำอยู่นี่คือเบื้องหลังเบื้องหลังอีกแล้วเหรอฮัลโหลเบื้องหลังอีกแล้วเหรอก็เนี่ยห้องผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเน้นบรรยากาศแบบว่าชิลๆไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็พยายามจะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูกันพยายามจะเก็บภาพสวยๆพยายามจะแบบว่า เสียงกระหึ่มกระหึ่มให้ดู ตอนนี้อัปเดตอยู่สถานที่ไหนปราสาทอะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านทางเข้า ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำกันที่เนี่ยครับจะมาเซตกล้องเซตอะไร ไปฟังไหมไปฟังไหม ฟังดีกว่า
ที่น่าจะ
ใช่ใช่กลุ่มละสถานที่นั่นแหละแต่ว่าเราจะเอาเข้าแบบยังไง
ครับ
เอาเข้า2หรือว่าเข้า
ก็ถ้าแบ่งเป็น3กลุ่มมันก็ได้3สถานที่ไงก็
มีการเซตครับเซตเราไม่กวนเขาปล่อยให้เขาเซตไปเรามีหน้าที่ตามถ่าย ดูเบื้องหลังอย่างเดียวโอเคผมยังไงเดี๋ยวไปป่วนกลุ่มนู้นดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างโอเคไหมไปป่วนกลุ่มนู้นดีกว่า คือกำลังจะถามว่าติ๊กเกอร์คันนี้ TVO นี่คืออะไรยังไงฮะเนี่ย
ผมโฆษณาครับเดือนละ 2,000 ครับ
อ๋อเจ๊น้อยโฆษณาสปอนเซอร์เดือนเท่าไหร่ครับผมอันนี้
เดือนละ 2,000 เขาบอกว่าไม่อร่อยแต่อาศัยโฆษณาเยอะ ฝากด้วยถ้าใครชอบสไตล์ขับสไตล์สมทรงเท่านั้นลดแน่นอน 25% สำหรับสมทรง ตอนนี้โปรโมชั่นแน่นอนสำหรับสายโคราช ลด 25% ติดต่อเลยสมทรงเท่านั้น
สั่งปีนี้
สั่งปีหน้าเลยฝากด้วยฝากด้วย
สมทรงเท่านั้น3 เดือนยังต่ำ
สมทรงเท่านั้นใส่แล้วจะรู้ว่าขี้แบบไหน
ให้โอกาสฝากร้านครับผม อีกทีนึงครับ
ฝากด้วยครับเจ๊น้อยหมูกระทะชลบุรีบางแสน
โอ้โหครบเลยเว้ยสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์
อยาก ถ้าอยากบริหารกามนะฮะด้วยวุ้นเส้นเหนียวหนึบเนี่ยเชิญร้านเจ๊น้อยฮะ
เฮ้ยฝากสาขาใหม่ด้วย
สาขาใหม่
ฝากสาขาใหม่แหลมฉบังเร็วๆนี้
ขยายสาขา
นอกจากกวนตีนก็ไม่มีอะไรดีเลย
เซตชุดแรกครับ เซต touring ก็เดี๋ยวรอให้เขา วางแผนการถ่ายทำ สักทีสักที
เนี่ยเขาดูว่าพิการอีก
ถึงขั้นหลังหักเลยนะ
ไหวไหม
ต้องพยุงซ้ายพยุงขวาเลยเนี่ย
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมีมือซ้ายมือขวา
น้ำตาลขึ้นแล้ว
มีมือซ้ายมือขวาเจ้าพ่อ ไม่จบง่ายๆครับวันนี้ อยากดูหางแถวไหม100 กว่าคันหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดู โน่นโน่นโน่นเนี่ยถ่ายกันท่ามกลางสายฝน เห็นไหมอ่ะ ขบวนยาวมากอันนี้คือแค่ครึ่งหนึ่ง นะครับผมที่ยังไม่หมด เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ TBR ไหนมาล่ะเนี่ย TBR มาแล้วไหนวะรถถ่ายทำ รถถ่ายทำของเรา เดี๋ยวรอครับรอเซตขบวนก่อน ไปแล แล้วไปรอแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ ยังไงครับพอปล่อยให้ข้างหลังเซตไป เดี๋ยวผมจะ พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วกันนะ โอเคครับผม ไปลุยกันต่อ ตากฝนกันต่อ ดูตากฝนนะทุกคนนะ ตามนั้นเลยครับผม
พี่หน่อยอินมาเท่าว่าไงครับ ผ่านไหมครับ ผ่านนะครับผ่านนะฮะ สุดยอดนะฮะ ป๋ามโนกป๋ามโนกกับพริบตาหน่อยป๋ามโนก น้องเชอรี่น้องเชอรี่น้องเชอรี่ น้องเชอรี่น้องเชอรี่มาบนนี้คนหนึ่งลูก